สวัสดีค่ะทุกๆคน ใครที่ปวดหลังร้าวลงขา มีอาการสลักเพชรจมนะคะ เวลาไปนวดคลายเส้นคลายอาการต้องระวังตัวเป็นพิเศษค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเป็นเพราะอะไรแล้วก็เราจะแก้ยังไงได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ครูด้วยนะคะ พร้อมแล้วเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นเราจะต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเจ้ากล้ามเนื้อตัวนี้กันก่อนนะคะ สลักเพชรหรือว่ากล้ามเนื้อที่เราเรียกกันศัพท์ทางการแพทย์ว่า piriformis นะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงสะโพกของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็คาบเกี่ยวสายเล็กๆค่ะ ไปจนถึงบริเวณของกระเบนเหน็บหรือว่าบริเวณของเกือบๆจะถึงก้นกบนะคะ ที่เราเรียกว่า sacral นะคะ จะเป็น S1 2 3 4 เนี่ย มันจะอยู่คาบเกี่ยวบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นค่ะวิธีการเช็คง่ายๆเลยนะคะ ว่าเราเป็นสลักเพชรจมไหมนะคะ ก็คือแค่เราเอามือลองไปจับกดนะคะ บริเวณกระเบนเหน็บตรงช่วงนี้เนาะแล้วกล้ามเนื้อตัวนี้ค่ะ มันจะพาดเกี่ยวมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นค่ะถ้าเกิดว่าเราลองเอามือไปกดดูนะคะ จิ้มจิ้มกดกดดูเนี่ยอาจจะรู้สึกเสียวนะคะ ปวดลงขาไปก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะชานะคะ เพราะว่าเจ้ากล้ามเนื้อตัวนี้มันเป็นกล้ามเนื้อที่พาดทับ เส้นประสาทที่เราเรียกว่าไซอาติก้าที่มันลันลงมาจากข้างหลังเรานะคะแล้วก็ลันเข้ามาอยู่ใต้กล้ามเนื้อสลักเพชรตัวนี้แล้วก็กล้ามเนื้อตัวนี้คือพาดทับอยู่ข้างนอกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะสาเหตุของการสลักเพชรจม ก็จะเป็นการที่กล้ามเนื้อตัวนี้มันเกร็งมันบีบรัดไปกดทับเส้นประสาทตรงนั้นอันนี้ต้องแยกให้ถูกนะคะ การกดทับเส้นประสาทเนี่ยเกิดจากกล้ามเนื้อตรงนี้ไม่ใช่ว่าเป็นกล้ามเนื้อที่เกิดจากกระดูกสันหลังนะคะ อันนี้จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่ง เวลาหมอนวดเขากดไปโดนเส้นใช่ไหมคะ มันก็จะรู้สึกตึงรู้สึกบางคนอาจจะรู้สึกมันโดน มันถูกใจ มันสะใจแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลากดไปแล้วนะคะ มันก็จะทำให้แรงกดทับเนี่ยยิ่งเยอะขึ้นไปอีก เส้นมันก็จะจมมากเข้าไปอีก ลองนึกภาพดูนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ที่ถูกวิธีเนี่ยก็คือเราจะต้องค่อยๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อตัวนี้ด้วยการยืดเขาค่อยๆยืดบ่อยๆยืดบ่อยๆนะคะ เพราะว่าแรงกดทับนี้มันจะได้น้อยลงนั่นเองเดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจะมีวิธีการค่ะ ยืดแบบง่ายๆเลยมาฝากกันท่าที่ครูเอามาฝากในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นท่าง่ายๆค่ะ แล้วก็เป็นท่าประยุกต์จากท่านกพิราบที่สามารถทำกันได้เลยทุกๆคนนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราจะนั่งคล้ายๆกับนั่งท่าพับเพียบนะคะ ขาที่ปวดเนี่ยจะอยู่ข้างหน้า สมมติว่าครูปวดขาด้านขวานะคะ ขาด้านขวาจะอยู่ด้านหน้า ส่วนด้านซ้ายค่ะ หลังจากที่เรานั่งพับเพียบแล้วกางขาด้านหลังออกให้เป็นมุมประมาณ 90 องศาหรือว่าตั้งฉากนะคะ ดึงขาข้างหน้าออกมานิดนึงนะคะ เป็นมุมฉาก แล้วก็ด้านหลังค่ะ ดึงออก มันก็จะเป็นคล้ายๆกับรูปดาวกระจายนะคะ หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆเดินมือค่ะโน้มตัวมาด้านหน้านิดนึง แล้วก็หมอบลง เราก็จะเริ่มรู้สึกตึงในส่วนของกล้ามเนื้อข้างๆนี้แล้วนะคะค้างเอาไว้ได้เลยค่ะประมาณ5ลมหายใจนะคะ 5 4 3 2 1ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาค่ะจากนั้นเราจะใช้วิธีการเอียงตัวนะคะไปที่ประมาณ2นาฬิกานะคะสมมติว่าด้านหน้าเรานะคะเป็นนาฬิกาที่ชี้ไปเลข12นะคะอยู่ตรงข้างหน้าเลยหันมาเป็นเลข1เฉียงมาเป็นเลข2แบบนี้นะคะลองจินตนาการรูปนาฬิกาตามครูไปจากนั้นเราจะเดินมือค่ะตอนแรกนะคะเดินมือไปที่เลข1ก่อนแล้วก็โน้มตัวลงแล้วก็หมอบลงค่ะ ค้างเอาไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ 5-10 ลมหายใจนะคะ 5 4 3 2 1 ค่อยๆดันลำตัวขึ้น ลองหมุนต่อนะคะไปที่2นาฬิกาดูซิว่าได้ไหมค่อยๆเดินมือนะคะใครไหวไปต่อค่ะ ค่อยๆโน้มตัวลง แล้วก็หายใจแบบนี้นะคะประมาณ 5-10 ลมหายใจค่ะ แบบนี้นะคะลองทำไปเรื่อยๆมันจะทำให้กล้ามเนื้อที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะยืดออกแล้วก็กล้ามเนื้อที่อยู่ตรงส่วนของก้นเจ้า piriformis หรือว่าเจ้ากล้ามเนื้อที่เรียกว่าสลักเพชรนะคะค่อยๆยืดออกค่อยๆคลายออกนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเวลาหมอนวดก้นนะคะมันสะใจมันจริงๆแต่ว่าต้องระวังค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเรากลับมามันจะเป็นหนักกว่าเดิมนะคะ สรุปวิธีการแก้ piriformis syndrome หรือว่าการแก้อาการสลักเพชรจมอย่างถูกวิธีนะคะก็คือการยืดกล้ามเนื้อการที่เรายืดเส้นนะคะให้มันคลายออกนะคะไม่ใช่การไปกดทับนะคะกล้ามเนื้อที่มันกดทับเส้นประสาทอยู่แล้วให้มันทับลึกเข้าไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นค่ะทุกครั้งที่เราไปนวดนะคะต้องระวังตัวเองค่ะบอกหมอนวดว่านวดตรงขาได้นะคะคลายกล้ามเนื้อตรงนี้ได้แต่พยายามเว้นตรงช่วงก้นของเราเอาไว้โอเคนะคะสำหรับวันนี้ค่ะโยคะบำบัดดีๆและครูแซลลี่ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ครูด้วยนะคะกลับมาพบกันใหม่ค่ะ Namaste สวัสดีค่ะ